มาแล้วค่ะ ของดีของหายากนะคะ จริงๆอ่ะ BMW X1 อ่ะมันหาไม่ยากหรอกค่ะ แต่พอเป็น X1 ดีเซลเนี่ยหายากมากนะคะ วันนี้ฝนมีมาให้แล้ว 1 คันค่ะ สีขาวถูกใจสาวๆแน่นอนค่ะ คันนี้เป็น BMW นะคะ X1 ค่ะ 2.0D ค่ะ เป็นดีเซลนะคะ S Drive นะคะ X Line ค่ะ รหัส F48 นะคะ ปี 2022 ค่ะ จด 2024 สีขาวสวยๆ แบบนี้เลยค่ะ รถมือเดียวค่ะ ออกศูนย์ป้ายแดงมาเลยนะคะ ออกศูนย์บาร์เซโลนามาเลยค่ะ คันนี้นะคะ ลูกค้าได้ยางใหม่ด้วยเป็นยาง Michelin นะคะ ปลายปี 2024 นะคะ ได้ไปคือใช้งานอย่างเดียวค่ะ ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยนะคะ เดี๋ยวฝนพาเข้าไปดูด้านในค่ะ ด้านในของ X1 คันนี้นะคะ จะเป็นลายไม้สีน้ำตาลค่ะ แล้วก็กระซิบบอกนิดนึงนะคะว่าเลขไมล์น้อยด้วยนะคะพาไปดูด้านในค่ะข้างในนะคะ ก็ออปชันบนพวงมาลัยมีครบอยู่แล้วนะคะสำหรับ X1 ปี 2022 เนาะเลขไมล์คันนี้ 42,000 ค่ะ น้อยเนาะน้อยจริงๆนะคะ แล้วก็เป็น push start เอ่ยอะไรเอ่ยดูสภาพเอานะคะ ลูกค้า อันเนี้ยฝนบอกก่อนเลยว่าฝนไม่ได้ล้างนะคะ เซลล์ฝนเหมือนเดิมรีบเหมือนเดิมนะคะ เอามาทำคลิปให้ก่อนเลย กลัวจะไม่ทันขายนะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ทันเขาเหมือนเดิมแล้วค่ะไม่เป็นไรนะคะ อย่างน้อยลูกค้าก็ได้ดูรถสวยๆเนาะเผื่อวันไหนได้ซื้อกันนะคะ ก็จะได้มาหาเซลล์ฝนเนาะเป็นเกียร์ออโต้ค่ะ ตัวเกียร์เนี่ยใช้งานได้ปกติเลยนะคะ เบรกมือไฟฟ้าค่ะ เหมือนที่ฝนบอกเลยนะคะ ฝนยังไม่ได้ทำความสะอาดเนาะเบาะเบิกก็อาจจะยังไม่สะอาดเท่าไหร่นะคะ แต่เบาะไม่มีริ้วรอยนะคะ ไม่มีขาดนะคะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าทั้งคนนั่งและคนขับนะคะพาไปดูด้านหลังค่ะ เห็นไหมจริงๆเบาะตอนแรกฝนคิดว่ามันเป็นรอยเหมือนนั่งเยอะ แต่จริงๆเขาไม่นะเขาเป็นการไล่ระดับสีนะคะ สีมันก็เลยจะดูเหมือนว่าข้างบนอ่อนข้างล่างเข้มนะคะ มีแอร์หลังค่ะ มีที่เสียบชาร์จโทรศัพท์ด้านหลัง 2 จุดนะคะ ไปดูด้านท้ายค่ะ ด้านท้ายกุญแจฝนมีให้ครบทั้ง 2 ดอกนะคะ แต่อันนี้ฝนเอามาแค่ดอกเดียวนะคะ มีเขาเรียกอะไร สามารถเตะเท้าได้นะคะ สามารถเปิดจากกุญแจก็ได้ เปิดจากข้างหลังก็ได้ เกือบลืมบอกค่ะ คันนี้นะคะ Bsi 10 ปีนะคะ เหลือถึงกันยาปี 2032 นะคะ แล้วก็ตัว warranty นะคะ 5 ปีนะคะ เหลือถึงกันยาปี 2027 ค่ะ ลูกค้านะคะ ได้ไปคุ้มแน่นอนค่ะอยากรู้ราคากันหรือยังคะ ราคาออกป้ายแดงเนี่ยฝนไม่แน่ใจเลยนะคะ ไม่ได้หาข้อมูลเลย น่าจะประมาณเกือบ2 ล้านเนาะสำหรับ X1 ปี 2022 นะคะ เครื่องดีเซลเนาะแต่คันนี้นะคะเข้ามาหน้าร้านฝนขายอยู่ที่ 1,370,000 นะคะ แต่สำหรับลูกค้าเซลล์ฝนนะคะ จะพิเศษกว่าคนอื่นแน่นอนค่ะ ใครมาจากคลิปเซลล์ฝนนะคะ เอาราคาไปเลยค่ะ 1,300,000 ถ้วนค่ะ เข้ามาดูรถจริงก่อนได้นะคะ ที่เซลล์ฝนค่ะ รถบ้านเฮงเฮงเฮง2นะคะ ฝนเปิดทุกวันเลยค่ะ รถบ้านเฮงเฮง2นะคะ อยู่ตรงถนนกัลปพฤกษ์บางแค มาหาเซลล์ฝนได้รถสวยรถดีแน่นอนค่ะ